แล้วสงกรานต์ เตชะณรงค์ไปกันใหญ่แล้วสงกรานต์ออกโรงปกป้องแมทภีรนีย์หลังมีกระแสข่าวของคนใกล้ตัวแมทภีรนีย์มีส่วนเข้าไปผัวพันเลิกลาของคู่รักนางเอกดังอ้ำพัชราภาและแฟนหนุ่มไฮโซโพกกรณีไปจับมือกันในงานปาร์ตี้ปีใหม่กับกลุ่มเพื่อนๆที่ฉลองด้วยกันทำให้มีข่าวลือหนาหูว่ามีส่วนทำให้อ้ำพกยุติความสัมพันธ์กัน ล่าสุด สงกรานต์ เตชะณรงค์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว โดยวันนี้ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณสงกรานต์ เตชะณรงค์หวานใจนางเอกสาวแมทภีรนีย์ก็ได้โพสต์ ไอ จี Story ว่าไปกันใหญ่แล้ว ข่าวไม่ได้มีอะไรเลยครับ น้องๆเขาเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วครับ ขอบคุณ ได้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของคุณสงกรานต์ที่ออกโรงปกป้องแมทภีรนีย์ก็ชี้ชัดแล้วว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังคงแน่นแฟ้นแมทสงกรานต์